วันนี้มาส่งผู้โดยสารที่ลับแลนะคะ พามาชมบรรยากาศ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะคะ นี่นะคะ จะมีต้นทุเรียน ค่ะเอื้ออาทรลับแล ตลาดสินค้าเกษตร แถ มีบ้านคนก็ไม่มีนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ มาส่งผู้โดยสาร เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ